ไม่เป็นเผลอเห็นแจกของเห็นวัดเด็กน้อยคนเลิศเต้นก็เต้นก็ได้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กๆก็คึกคืนเฮฮาปาร์ตี้ล่อล่อไม่ห้อยแม่ชมพูละมาอันอันนี้
เอามาแจก
เออล่อน้ำเดียว
เดี๋ยวจะเอาข้าวให้มันกินมันยังไม่ได้กิน
เออเออไม่เป็นเผลอล่อน้ำเดียวเพราะว่าอันนั่งนุดเขาละมาอันนี้นะเด็กน้อยนะ
ให้มันมาก่อนเดี๋ยวไปเตรียมของให้มันก่อน
โอ้ได้ได้ได้แล้วมาเด้อเออมาเด้อ ก็นี่แหละค่ะ ความวุ่นวายของเด็กๆค่ะ ไม่รู้อีโยโยเย่ เนี่ยค่ะ เออ อย่าหาหม้อเฮ้ย ได้ธุระเพลออยู่บ่ เออเนี่ยค่ะ เด็กน้อยค่ะ ทีแรกว่าจะพาจะเต้น จะเต้นโชว์ให้แม่น้องชมพู่เห็นเออการเต้นของเด็กๆ เออ แต่ดูสถานการณ์คงไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ย <laughs> มันยังไม่มาอยู่ มันยังไม่มาอยู่ถ้ามันมาแล้วแจกของเสียก่อนก็ได้ เนี่ย <laughs> เออ เออ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เออ เนี่ยถ่ายรูปลงลงให้เห็นนะ ให้เห็นกันทุกคนนะ อืม นี่ โอ้อย่าร้อง อย่าร้อง โอ้สั้นฮานะฮานะปะเซอยู่หันลูกปะเซอยู่หัน ฟัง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 นานุษฟังฟังนานุษเขาเรามาแจกของฟังฟังเงียบอิบนะเบื้องแน่เขาปันกันยังโอ้นานุษเขาเรามาแจกของเจ้าละเอาเพลอน่ะปะเซเขาก็อยู่ข้างนอกลูกปะเซเขาอยู่ข้างนอกเนาะนี่ปะเซเขาอยู่ข้างนอกนี่ โอนกันหนังอยู่นี่โอนกันหนังเบิ่งอยู่นี่อืมนี่เห็นบอกอัน เพลอวะเนเน่บอกเนเน่ก็ไม่ได้เห็นให้เพลอลูกนี่ ฮะน่ะ เห็นบอก เห็นบอกนานุษเขาเรามาแจกของ อืมน่ะเออ ใช่นานุษเขาจะเอาของมาแจกเอารองเท้ามาแจกให้สั้นๆ และเด็กๆทุกคนไง น่ะ เออ เออ <laughs> น่ะ เออ เจ้าก็เต้นให้นานุษเบิ้ง เห็นบอก อืม เต้นให้น้องอันเธอชมพูเบิ้ง รู้จักชมพูอยู่บอก ชมพู นี่ สวัสดีค่ะ นี่เห็นบอกน้องๆเขาก็เต้น น่ะ เห็นบอก เดี๋ยวถ้าเฮอนานุษมาสก่อนนานุษเอาขนม เอาขนมทุกอย่างมาแจกเลย เอามาแจกเฮอสั้นๆ แล้วก็แจกเฮอหมู่หมู่เห็นบอก ใช่ลูกอมด้วยเนาะ นี่ก็เต้นเฮอนานุษเบิ้งเฮอนานุษก็เฮอ เฮอนาอนามัยเบิ้ง อืม เนาะ ปาเซก็อยู่ข้างนอกอย่าให้นะเห็นมาน้องเขาก็ยังไม่ให้เลย น่ะ เห็นบอก แม้น ไม่ได้เพื่อให้เลย สั้นๆกันนี่นานุษยังเอาเกิบเกิบสไปเดอร์แมนเอาอยู่บอกเกิบสไปเดอร์แมน เกิบแมงมุมเนาะเออ น่ะมีต้องให้ลูกมีต้องให้ให้ไอ้เผือ น่ะ น่ะไปเต้นน่ะไปเต้นน้ำเนเน่ไปเต้นน้ำมันนั้นเออเก่งอึ๊บสั่นเก่งเนาะ อืมสั่นเก่งจะตายเดี๋ยวปีหน้าสั่นก็สั่นก็ได้อยู่อนุบาลอนุบาลเผอ อนุบาลหนึ่งเนาะเออสั่นให้เก่งเก่งก็มู่ผู้ ผู้ นี่เห็นบ่
แล้วก็แล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็
ใช่เออเดี๋ยวนะนุชยังเอาค่ะไอไอติ่มมาเฮอกินพร้อมคนละอันเลยไอติ่มนะคนละอันเลยเอาอยู่บ่ เออเอาเป็นเด็กดีเห็นนานุชมากกันนี่เต้นเฮอนานุชเบิ้งนี่ ต่อไปนานุชก็ยังเอาของมาแจกอีอืมเอาขนมมาให้กินอีอืมเนาะ มีต้องให้น่ะนาเซน่ะอยู่ข้างนอกน่ะนาเซก็ทาเบิ้งนาเซก็นะทาเบิ้งอันนานุช นาเซก็จะกินขนมได้นานุชเอามาแจกน่ะ เนาะ เดี๋ยวนานุชเขาละมาแจกนี่ก็เต้นให้นานุชเบิ้งนี่
แล้วก็ซื้อน้ำ
แม่นซื้อน้ำหอมนานุชยังเอาค่ะน้ำส้ม น้ำส้มแล้วก็ทุกอย่างมาแจก อืมฮะนะเต้นให้นานุชเบิ้งนี่เฮ้เต้นให้นานุชเบิ้งเด้อ นี่
พร้อม
เต้นให้นานุชเบิ้งนี่ นี่ เบิ่งเด้อเต้นให้นานุชเบิ่งเนาะอ่ะไปไปไป เน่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 ขับปั้นขับปั้นขับปั้นมาเอาสั้นๆนี่ละมาจูงเอาสั้นๆแน่ ขนาดเบิ่งแน่น้องเสื้อสีชมพูนี่เห็นบ่นี่น้องคนนี้เขาก็ยังเมีย นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวนานุชเห็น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 เด็กน้อยเต้นนานุชก็แห้งฟื้นแล้วนานุชก็เอาอันนั้นเอาอันนี้มาเฮ้อล่ะ เนาะ เอาน้ำส้มเอารถจกพร้อมต่อไปนะเอารถจก ของดินเด็กน้อยเอามาเฮ้อแจกคนละอัน เห็นเจ้าให้เนื้อนี้นานุชมีแพงใด อืม นี่ น่ะเห็นบ่ อืม นี่ไปไปเต้นเด้อปาเซอยู่ข้างนอกปาเซกระทาเบิ่งสั้นๆเต้นเฮินนานุชเบิ่งนั่นแล้วเนี่ยซุมโอนซุโอนก็ละมาทากินขนมน้ำนานุช โอนก็มาทากินขนมน้ำนานุชเห็นบ่โอนก็ยังเยอะ โอนก็มีให้ได้โอนก็เยอะได้ขนมน้ำนานุช เนาะอึบน่ะเห็นบ่ เฮ้ยอย่าหาหมดเด้อเฮ้ยโคกเท่ารีบอยู่บ่ เท่ารีบอยู่บ่ แม่ชมพูมันละมาแจกของน่ะนะแล้วเฮาอยู่โฮมเดียวตูมเดียวอ่ะนะ เออเออเนาะ เออ สวัสดีค่ะนี่เห็นบ่น้องก็ยังไม่ให้น่ะเออยิ้ม น่ะไปไปอยู่น้ำขปันเนาะเออน่ะเห็นไปอยู่น้ำขปันเนาะไป บ้านยังมีจะเต้นบ่ลูกบ้านยังมีจะเต้นบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อเฮ้อนานุชมาเสียก่อนยังเต้น อืม เออหาหน้าเบิ่งแน่ เดี๋ยวตอนแรกนะเห็นนั้นนะนั้นนุ่นยังเอามาเบิ้ง นั้นนุ่นยังเอาของขวัญเพื่ออีให้มีต้องให้
มาแล้วเต้นโลเต้นโลฮะนะไปเอ
เออมันมันมันจะไปน้ำอันเพนหรือวะนี่นี่ เออไปไปน้ำนี่นี่ไปลูกไป
เต้นน้ำเนเน่
เออไปเต้นน้ำเนเน่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นอยู่อยู่นี่อ้นอยู่อยู่นี่เมื่ออ้นนี่เมื่ออ้นถ้าแจกของเฮอะ อืม
เปลี่ยนท่าหน่อยค่ะเปลี่ยนท่าหน่อยลูกยกแขนแล้วยกแขนแล้ว เร็วค่ะเร็วค่ะ
เออ เออเด้อะเต้นเต้นเต้นนี่เต้นน้ำเนเน่เนาะโอ้ย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นักเรียนจ๋า อ่ะนักเรียนขา
เดี๋ยวเขาไปซอยยกของอัน
แล้วผู้ปกครองก็ได้ค่ะ
อันเฮอนั้นนะเอ้ยเอ้ยล้อมเฮอผู้ชายนะเออไปเอ้ยเอ้ยไล่ไปห้องเฮอผู้ชายนะไปซอยมันยกของลงมา
จะขอบคุณค่ะ
รอก่อนนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวเต้นให้ผู้ใหญ่ใจดีดูหน่อยนะคะ
เออเต้นให้ผู้ใหญ่ใจดีดูเนาะ
ขนมให้เรามาแจกมะพร้าวให้เรา นักเรียนต้องเต้นให้ผู้ใหญ่ใจดี แล้วอย่าลืมสวัสดีครับนะคะเห็นไหมเขาจะมาแล้วให้นักเรียนต้องสวัสดีครับ
ได้หาจากไหนเนี่ย ตอนนี้กำลังมีแขก
สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะยืนอยู่ตรงนี้ค่ะยืนรอตรงนี้นะคะ เห็นไหมผู้ใหญ่ใจดีเขาจะเอาของมาแจกให้เราค่ะฟัง
อ่ะเข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีเขาเอาของมาแจกเนาะเดี๋ยวนันนุชเขาเอาของมาแจกไม่ต้องร้องครับเดี๋ยวเขาจะเอาสไปเดอร์แมนมาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโต๊ะตัวนั้น